คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะ 19 สิงหาคมนะคะก็ตรงกับวันมนุษยธรรมโลกนะคะ องค์การสหประชาชาติจึงได้จัดโครงการดีๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกเอาคุณแม่ยังสวยค่ะ Beyonce ขึ้นร้องเพลงโปรโมทนะคะแหมสวยใจดีขนาดนี้นะคะ สมกับเป็นซุปตาร์คนดังระดับโลกจริงๆค่ะ
Was here. Go to whbiwashere.org
นักร้องคุณแม่มือใหม่ Beyonce ได้รับเกียรติจากองค์การสหประชาชาติ
and together we'll make our stories known.
ให้ขึ้นเวทีร้อง เพลง I Was Here เพื่อรณรงค์กระตุ้นจิตสำนึกให้ผู้คนทั่วโลก เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่ กรุงวอชิงตันดีซี
One day, one message,
เนื่องในวันมนุษยธรรมโลก
1 billion people taking action
19 สิงหาคมซึ่งตรงกับวันนี้พอดี ค่ะ
for each other.
ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นภาพบางส่วนจากการแสดงที่นิวยอร์กเมื่อหลายวันก่อนฮือฮาไปตามๆกันค่ะ เพราะ Beyonce ดูสวยสง่าสมศักดิ์ศรีซุปตาร์อย่างที่สุดเลยล่ะค่ะ
I'll see you there.
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการเดินสายโปรโมทโครงการเนื่องในวันมนุษยธรรม
This will be the fourth year,
โลกที่นิวยอร์กนะคะ Beyonce ก็มาเล่าความรู้สึกปลาบปลื้มใจใน
and I was definitely attracted to
รายการทอล์กโชว์ดังของแอนเดอร์สันคู
raising awareness of this day of recognition.
เปอร์ ว่าดีใจที่เพลง I Was Here ของเธอได้เป็นเพลงหลักของ
I
โครงการดีๆนี้ค่ะ
found out that 23 people lost their lives.
และก่อนหน้านี้นะคะ เธอก็ไม่เข้าใจว่าวันมนุษยธรรม
It really is, and we built transitional housing for
โลกมีความสำคัญตรงไหน แต่หลังจากได้มาเป็นพรี เซนเตอร์ก็ทำให้เห็นความสำคัญมากขึ้น
a lot of the survivors.
ทั้งยังรู้สึก
Join me in helping to reach 1 billion people
ว่าแค่ได้ช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน เท่านี้ก็สามารถทำให้โลกน่า
and one day
อยู่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ
with one message.